ย เอาล่ะครับก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับมาพบกับเกมที่เราไปเดิมพันซื้อมานะครับนั่นคือ Thief Simulator 2 นะครับผมและวันนี้ผมมี trick เล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อที่เราจะสามารถปลดล็อก Special Skill นะครับซึ่งโดยปกติแล้วไม่สามารถปลดได้นะครับ วันนี้เราจะอยู่กันที่บ้าน 101 นะครับผมโดยก่อนอื่นที่เราจะไปปลดล็อกอะไรก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับจะต้องมีเลเวลถึงเลเวล8ก่อนนะครับผมเพื่อจะได้มี skill ของการเปิดเซฟนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเล่นยังไม่ถึงเลเวล8สามารถฟาร์มบ้านอื่นๆก่อนได้นะครับหรืออาจจะเล่นตามเนื้อเรื่องก็ได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้สิ่งของที่ทำให้เราสามารถปลดล็อกไอเทมพิเศษจะเป็นอะไรเดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องไปปล้นอย่างอื่น ไหนๆเรามาแล้วใช่ไหมครับเราก็ต้องมีอะไรติดไม้ติดมือกันไปมั่ง โดยเวลาที่เหมาะสมนะครับที่เราจะมาปล้นในบ้าน101ผมแนะนำตั้งแต่หลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปนะครับเพราะว่าเจ้าของบ้านหลับเป็นตายไม่รู้ไปกินอะไรมาหลับเยอะจัดๆเพราะฉะนั้นหลังเที่ยงคืนอย่างตอนนี้ผมอยู่ที่เวลาตีหนึ่งผมเข้ามาในบ้านได้แล้วนะครับโดยขั้นแรกนะครับเราเข้ามาบ้านนะครับก็ทำการ mark ที่นี่คนนอนไว้ก่อนนะครับโดยตอนนี้เขาเขียนว่าตีหนึ่งถึงตีสามเพราะนั้นเราค้นได้ยาวๆเลยนะตอนนี้ด้านซ้ายมือล่างนะครับเวลาเราอยู่ที่ประมาณตีหนึ่ง กับอีก20นาทีนะครับแสดงว่าเรามีเวลาชั่วโมงกว่าๆเลยนะครับในชีวิตจริงน่าจะห่างจากเวลาในเกมอยู่ประมาณ10 ต่อ 1ถ้าไม่ผิดนะครับถ้าไม่คลาดเคลื่อนอะไรนะ เราไปดูอุ้ยเอ้ยแฟลชไดรฟ์ สักนิดสักหน่อยนะฮะ โดยเกมนี้นะครับอธิบายคร่าวๆนิดนึงก็คือเรา simulator เป็นคนขโมยของนะครับซึ่งพฤติกรรมในคลิปในเกมนะครับอย่าไปหาทำในชีวิตจริงนะครับอันนี้เราเล่นเพื่อความสนุกสนานแล้วก็สร้างความบันเทิงให้ผู้ชมเท่านั้นนะครับถือว่าเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีนะครับโอเคเดี๋ยวเราไล่ หาทีละอย่างไปก่อนพอเราหาทีละอย่างเสร็จ เราค่อยๆไปไฮไลท์ของเรากันนะครับโดยไฮไลท์จริงๆของเราอ่ะมันจะต้องทำหลายอย่างด้วยกันนะครับเพราะบ้านหลังนี้มันจะมีด้วยกัน2 Easter egg นะครับที่เราจะต้องทำ นั่นก็คือ เดี๋ยวอุบไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันก่อนว่าตอนนี้มันมีอะไร คลิปที่แล้วผมต้องขออภัยด้วยนะครับถ้ามืดไปหน่อยคลิปนี้ผมแก้ตัวโดยการเปิดไฟฉายให้นะครับโดยการเปิดไฟฉายก็กด F เนี่ยนะครับเหมือนเกมทั่วๆไปเลยนะครับปุ่ม Setting ค่อนข้างใกล้เคียงกัน แต่ปุ่มนี้การเก็บการอะไรการเปิดการปิดจะอยู่ที่ E นะครับส่วนเปิดไฟฉายในเวลากลางคืนจะใช้ปุ่ม F นะครับผมจริงๆบ้านหลังนี้ผมน่าจะเข้าประมาณ 3-4 รอบแล้วแต่ skill ผมมันยังไม่ถึงนี่ ผู้ชมทำตามผมนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นวิธีการหนึ่งที่เหมาะสมในการที่เราจะปล้นแบบเนียนๆ โดยการที่เราคอยกด mark แต่ตอนนี้ผมเห็นแล้วกระเป๋าผมเนี่ยสีแดง แสดงว่าของมันเต็มหรือใกล้จะเต็มแล้ว เพราะฉะนั้นผมจะเอาของชิ้นใหญ่อะไปไม่ได้ ผมก็น่าจะได้เวลาเตรียมตัวไปเก็บของที่เราควรจะต้องมาตามหาแล้วนะครับ ขอเล่ๆนิดนึงนะ จะออกเลยมันก็แหมเดี๋ยวเสียเที่ยวนะครับ ถือว่ารับชมกันเพลินๆเราอยู่ในโซนห้องครัวเราก็สามารถดูดิ คือผมเอาทุกอย่างจริงๆนะ ทุกเม็ดจริงๆหม้อถังกะละมังถ้วยเอาหมด ผมไม่สนหรอกนะครับ ค่าน้ำมันรถผมก็มี ผมก็ต้องแบบรอบหนึ่งมันก็ต้องคุ้มหรือเปล่า อาชีพดีๆมีไม่ทำนี่กด F ปิดไฟก่อนหนึ่งทีเฮ้ย นี่แหละ ของชิ้นนี้แหละครับ โดยบางสิ่งบางอย่างในเกมนี้นะครับ จะไม่สามารถเก็บเข้ากระเป๋าได้ อย่างเช่นรูปภาพที่ผมถืออยู่นะครับ ให้เราทำการ ปึ๊บ เดี๋ยวผมเปิดประตูก่อน โอเค แล้วเสร็จแล้วผมก็เอารูปออกไปโยนไปข้างนอกก่อนนะครับ โดยของที่เราจะต้องถือนะครับ เราจะสามารถใส่กระบะเรากลับได้ แต่ตอนนี้เราจะต้องทำอย่างอื่นก่อน เพื่อที่จะให้มันเสร็จสมบูรณ์นะครับ พอมีอะไรหยิบได้หยิบไปก่อนนะครับ โดยกระเป๋าเต็มเรายังสามารถหยิบตังค์ได้อยู่นะเอ้ย มือลั่น เอ้ยนั่นเอ้ย เห็นตกใจอยู่นั่นน่ะ เจ้าของบ้านตกใจนะ ผมเปิดแรงอ่ะ อุ้ยแผ่นหมดแผ่นหมด เดี๋ยว mark ก่อน คลิก ตี 4ถึง6 โมง โอเคได้อยู่ ก็ถือว่าผมมือเบาพอสมควรนะครับ ทำให้เจ้าของบ้านยังไม่ตื่น มา เรามาดูข้างล่างกันดีกว่า นี่แหละครับ คือที่อยู่ของ Easter Egg 2 อย่าง ในเกม ไม่ใช่ต้องบอกว่าในบ้าน 101 110 นะครับ หลังนี้ นี่ Easter Egg 1 นี่ เราจะติดเรื่องกุญแจบ้าน และนี่ครับ ถ้าเกิดว่าเราปลด skill level 8เรียบร้อยนะครับ เราจะสามารถเอาหูฟังแบบหูฟังคุณหมอนะครับ มาจ่อที่เซฟ และเห็นไหมครับ สัญญาณด้านล่างจะดัง พอใกล้ถึงจังหวะที่มันจะเป็นนี่ ถ้าใกล้ถึงปุ๊บมันก็จะดังมากๆ เพราะฉะนั้นให้เราค่อยๆอย่างนี้ 24 ก็คือใกล้เคียงสุดๆเลยนะครับ โอเค และสิ่งนั้นก็คือ โอ้โห พิมพ์ดีดยุคโบราณนั่นเองครับ โดยเจ้าพิมพ์ดีดยุคโบราณนี้จะทำให้เราปลด special skill มา1แต้มนะครับ เราจะสามารถเอาไปลง skill ในปกติที่เราไม่สามารถลงได้นะครับ เพราะว่าการขายการขโมยโดยปกติแล้วเราจะได้ skill basic หรือ skill พวกที่เป็นการเปิดการไขกุญแจอย่างรวมถึงการไขเซฟเมื่อกี้ด้วยนะครับผม มาดูเรื่อง skill กันดีกว่านะครับ นี่ Main skill นะครับอยู่ด้านซ้ายมือนั่นแหละอันนี้คือเราเวลตามปกตินะครับ ก็คือการลักเล็กขโมยน้อยเอาไปขายของรวมถึงการปล้นจี้อะไรก็แล้วแต่นะครับ โดยอันต่อมาเป็น ability นะครับ และส่วนตรงกลางนะครับที่เป็นสีม่วงนะครับ ก็คือ special skill ที่เรากำลังตามหาอยู่ นี่ special skill เอ้ย เสียง people ได้ยินเสียงเราน้อยลง อันนี้วิ่งเร็วขึ้น ผมคงเอาเป็นเสียงนะ เนี่ยเลียนเสียงดีกว่า เลียนเสียงไม่ใช่จ้าเอแบบเลียนเสียงอื่นนะ โอเค และอันนี้อีกอันนึงนะครับ ที่เราจะต้องทำเพื่อเราจะเสร็จสมบูรณ์ในบ้านนี้นะครับ มา ทุกคนไป พร้อม เรายังมีเวลาอยู่อีกหน่อยนึง เดี๋ยว พร้อม ผมว่าพร้อม ไป ได้อยู่ เวลายังเหลืออยู่ 7 โมงถึง 8 โมง โอเค มา ทีนี้เราก็กด E นะครับ ที่ตัวละครที่เป็นเจ้าของบ้านนะครับ ปกติเราสามารถกด E ก็คือการลูดชิงทรัพย์นะครับ ตามท้องถนนได้นะครับ แต่เราต้องเดินตาม แต่ในกรณีที่อย่างเงี้ยเขานอนหลับอยู่ เราสามารถชิงทรัพย์ได้แบบง่ายๆ มากขึ้นนะครับผม นี่ครับ โอ้โห พอเราได้กุญแจบ้านปุ๊บ เราก็มาไข แล้วเราก็จะได้ของในนั้นครับ เป็นเงินเล็กๆน้อยๆครับ ถือว่าเป็นการเคลียร์บ้านหลังนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม โอ้แล้วตอนนี้เช้าพอดี ได้เวลาครับ เอาของที่เรา รักมาไปขายกันนะครับ เพื่อเอาเรเวล เอาอย่างอื่นนะครับออกจากโซนบ้านเราสามารถเดินได้ตามปกติแล้วนะ ไม่มีใครสนใจนะครับ โดยบ้านหลังนี้มีข้อดีอย่างนะ นั่นก็คือมันอยู่ตรงข้ามกับร้านขายของ ร้านซื้อของรับของเถื่อนรับของโจรนะครับ นี่แล้วก็เดินตีเนียนๆมาเลยไปขายได้เลยนะครับ ตามสบายๆโอเคครับ น่าจะประมาณนี้ของคลิปนี้ยังไงผู้ชมท่านไหนมีอะไรสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับเกมนี้ อันไหนมีความรู้ไม่มีความรู้หรืออะไรสามารถคอมเมนต์มาได้ด้านล่างเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าชื่นชอบคลิปนี้หรืออยากติดตามช่องเรานะครับ สามารถกด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปว่าจะเป็นเกมอะไร หรือเป็นเกมแนวไหน หรือมีความรู้เกี่ยวกับอะไรหรือเกมไหนนะครับสำหรับใครก็แล้วแต่นะครับที่พลาดไปต้องบอกว่าเสียดายมากๆเลยนะครับ เพราะค่อนข้างจะเป็นคอนเทนต์ที่สนุกและมีความรู้ ยังไงวันนี้น่าจะคลิปยาวเกินไปแล้ว ผมขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีครับ